นี่ครับผักกาดหอม อิตาลี รสชาติหวานมันกรอบนะครับ ผมเริ่มปลูกเยอะขึ้นแล้วนะครับ นี่มีหลายแปลง นะครับ มีหลายแปลงเริ่มปลูกเริ่มปลูกขึ้น เพราะว่ามันมีความ อร่อยเนาะถึง ได้ปลูก เพราะว่าลองกินแล้วนะฮะก็มีอาการปลายใบไหม้นะฮะเนี่ยคือปุ๋ยมากไปเนี่ย ถ้าปลายใบไหม้ปุ๋ยก็มากไปหน่อยหน่อยนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าผมปรับลดนะผมรู้แล้วฮะ เราก็ต้องทดลองนะครับนี่ แล้วผมก็มามาแพ็คเป็นแบบนี้ขาย มีสีแดงด้วยนะ กาดหอมอิตาลีอ่ะมันมีสีแดงอยู่โรงนู้นครับ ผมเพาะแล้วนะครับเริ่มกำลังจะเริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวถ้าแดงไงเดี๋ยวจะอัปเดตนี้จะแพ็คไปขาย วันนี้คงไปส่งห้างไม่ทันแล้วฮะเพราะวันนี้ทำธุระมาก็เลย สายหน่อยก็เอาไม่เป็นไรพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ผมแพ็คไปขายที่ตลาดเพราะที่ตลาดเนี่ยก็จะมี เอ่อ ขายสเต็กด้วย วันนี้จะมีสเต็ก ย่างสดด้วย มีเนื้อดีๆเกรดพรีเมียมเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดนิคมตอนเย็นนะ ตอนนี้ผมจะเพาะเมล็ดก่อน